ไม่มีอะไร
อยากใส่เกราะแล้วอะ ใส่เกราะเท่ดี
จริงนี่อยากได้ปลอกแขนละรอเวลยี่ร้อยยี่ห้า
มันยี่สิบสามอยู่เลย
ก็มาเล่นมาตีเยอะๆแล้วก็ชุบเพื่อนเวลขึ้นเวลขึ้นดี
ไหนลอง
ไม่มันต้องโรงเรียนอื่น
เอาเหรอ
ใช่ ก็ก็เห็น
เอาแล้วชุบมันไม่ได้ขึ้นเหรอ
ก็เห็นเวลาเวลา เวลาไอเนี่ยจะ
นี่ไงมันก็ขึ้น
รอรอ airdrop ก็ได้รอ airdrop
มันก็ขึ้นแหละแต่มันไม่เยอะ
airdrop ไปยังไงอะเล่นไม่เป็น
F F เจ็ด
เอฟ เจ็ด เอฟ เจ็ด สองนาทีเหรอ
มีชุดอื่นไหมอ่ะเปลี่ยนชุดได้ปะเสื้อช็อปอ่ะ
เปลี่ยนดิ F หก อ่ะ
มีแค่อันเดียว
ตัวที เอ็งเบลเท่าไหร่แล้วไอ้หนุ่ม
สิบสาม
โอ้โห เอ็งมีแค่ปีนั้นแหละ
เยอะมากเลย เอาใช่อ่ะมัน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 แล้วมันแล้วแต่นี่เดี๋ยวพี่
อยู่ไหนจะได้อ่ะ
เล่นเวลแปดสิบอะถึงจะได้เกาะ
มันมัน
เดี๋ยวมันจะอัพขึ้นเรื่อย
อ๋อ เออเงินแดงมันมันมันต้องไปเอาที่ไหนวะพี่
ๆพี่บาง พี่บางครับ อันนี้พี่บางตึงจังอะ
<laughs> เดี๋ยวกำลังตึงอยู่กำลังตึง
แต่ที่คีบอ่ะ
ทรงเสือไอ้เหี้ยทรงเสือไอ้เหี้ย
พี่พี่บางแบบ
เอียนหน้าไม่เหมือนบังจริงๆเลย
ลงหน้าเกรงขามจัดอะ
ทรงเสีย
หน้าไม่เหมือนบังจริง
ทรงเซียว
เออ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 
อยากเล่นตู้คีบอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวโดนกระทืบเดี๋ยวโดนกระทืบเดี๋ยวโดนกระทืบ
เออเขาไม่เกี่ยวนะเขาไม่เกี่ยว
เงินแดงนี่เงินแดงนี่เอาจากไหนอ่ะ
ฮัลโหลบังบังขอตังค์หน่อยดีบัง
อาบังรวยไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้จักเขานานแล้วเหรอขอตังค์เขา
เศรษฐีเลยอ่ะ
โหลพี่ผู้หญิงเงินแดงนี่ฟาร์มจากไหนนะ
เพิ่งรู้จักเมื่อกี้เลยพี่ขอตังค์หน่อยครับ
เงินแดงปล้นร้านปะ ไม่แน่ใจอ่ะ
พี่อยู่ปีไหนครับ
ใช่หรอ
ต้นละมันได้ทีได้ทีละเท่าไหร่อะ
ใครอยู่ปีหกนะน้อง
เห็นเขาบอกว่ามันเอามันไอ้นี่ทำได้นะเงินแดง
พี่ซ้ำช้าเหรอ
โอ้
เพื่อเรากลับไปไงอะพี่
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำค่าค่ายังไปต่อค่าเหลือ
บางบางบางเอาปืนเลยเหรอบาง
กลับไปไง
เอาปลอกแขนนะ เดี๋ยวรอเอฟ
อ๋อ
เจ็ด รอ เอฟ เจ็ด ไป airdrop กัน
โอเอโอเอ
ไปไงพี่
ใครพูดว่าออแอออแอไอ้เหี้ย
เอฟเจ็ดไง
อ๋อสิบเจ็ด
โอเอโอ
ใช่เดี๋ยวรอมันเด้งขึ้นมันจะเด้ง airdrop
เอ้ย
อ๋อโอเคพี่
โอเอโอเอ
มึงเอออะไรวะ
กินแซ่บเหรอ
F เจ็ด
ไปเอฟเจ็ด
F เจ็ด F เจ็ด
ไปเอฟเจ็ด
เอฟเจ็ดเอฟเจ็ด
เอกกนกซวย